สวัสดีครับ มาลองมอเตอร์ brushless กันนะครับ ตัวนี้ เป็นแบบดุมซี่ลวดนะครับ ตัวนี้ 36 โวลต์นะครับ ตัวนี้ได้ทำการโมนะครับ โมเพิ่มวัตต์นะครับ แล้วก็จริงๆมันไหม้นะครับ ไหม้ก็ส่งมาพันใหม่ แล้วก็เพิ่มวัตต์ไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้หมุนได้ทางเดียวนะครับ ถ้าหมุนอีกทางหนึ่งเขาจะมีแต่เสียงอยู่ในล้อนะ ก็คือผิดทางนะครับ ตัวนี้เขาจะหมุนไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวขีดให้แป๊บหนึ่งก็ลบได้นะครับ หมุนไปได้ทางเดียวนะครับ ถ้าอีกทางหนึ่งเขาจะฟรีนะครับ ฟรีแล้วก็ผิดนะครับ ก็ถ้าเวลาลอง test ก็แบบนี้เลย ถ้าถูกทางก็ค่อยลองต่อนะครับ ถ้าผิดก็อย่าเพิ่งไปฝืนนะครับ ถ้าผิดเขาจะมีแต่เสียงนะครับ อยู่ด้านในนะ แต่ล้อจะไม่หมุนนะครับ อันนี้คือถูกทางนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ส่วนกล่องก็จะใช้เป็น 36 48 นะครับ ตัวนี้ แต่ไม่ต้องใช้ถึง 48 นะครับ แนะนำว่าใช้ 36 ก็พอนะครับ อันนี้โอเคนะครับ เหลือๆนะครับ ของเดิม 24 โวลต์นะครับ 24 ก็ใช้ได้นะครับ 24 ใช้ได้ วัตต์เพิ่มขึ้นแรงกว่าเดิมนะครับ ครับ ตัวนี้ก็แบบนี้เลยนะครับ มีคลิปพันนะครับ มีคลิปพันไลฟ์สดพันตัวนี้ให้ดูนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปรับชมไลฟ์สดที่ผ่านมาได้นะครับ เป็นการพันมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ brushless จักรยานแบบดุมซี่ลวดนะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ สายตัวนี้ก็เพิ่มให้ใหญ่นะครับ ส่วนการต่อสายไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้ามีกล่องพวกนี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำการต่อสายนิดนึงนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์นะครับ เอาในคลิปนี้เลยนะครับ ก็การต่อสายก็ ให้เริ่มจากสายมอเตอร์ก่อนนะครับ สายมอเตอร์3เส้นนะครับ เขียว น้ำเงินเหลืองนะครับ ให้ตรงกันนะครับ เขียวน้ำเงินเหลืองให้ตรงกัน ปลั๊กนี้เป็นปลั๊กคันเร่งนะครับ ปลั๊กคันเร่ง จุดฮอลเซนเซอร์ให้ตรงนะครับ แดงตรงแดงดำตรงดำนะครับ สีให้ตรงกันนะครับ สี3เส้นนะครับ เขียวน้ำเงินเหลืองนะครับ ให้ตรงนะ แล้วก็ จ่ายไฟเข้าเลยครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้าก็มี B บวกใหญ่นะครับ แล้วก็ IG นะครับ เป็นไฟสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจมานะครับ ก็เป็นไฟ B บวกเหมือนกันนะครับ แต่เป็น B บวกผ่านฟิวส์ B บวกเส้นเล็กนะครับ ตัวหนึ่ง B บวกเมนนะครับ ตัวหนึ่ง B บวกเล็กเป็น IG นะครับ ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น B ลบนะครับ B ลบนะครับ จากขั้วลบ 36 โวลต์นะครับ 24 36 ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่กล่อง control นะครับ กล่อง control หน้ากล่อง control จะมีบอกนะครับ ว่าจะใช้โวลต์เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ พอเราได้อย่างนั้นปุ๊บแล้วก็ให้เลือกนะครับ เลือกทิศทางนะ เลือกทิศทางก็เสียบตัวนี้นะครับ ถ้าเขาหมุนไปอีกทางหนึ่ง เขาจะผิดนะครับ ตัวเนี้ยถ้าหมุนมาทางเนี้ยผิดนะครับ เขาต้องหมุนไปทางนี้นะครับ มอเตอร์ต้องหมุนไปทางนี้นะครับ ถ้าหมุนมาทางตึงๆนี่ผิดนะครับ ถือว่าใช้ไม่ได้ แล้วเขาจะมีแต่เสียงนะครับ เสียงที่อยู่ในตัวมอเตอร์นะ ก็อย่าไปลองอย่าไปเร่งนะครับ เดี๋ยวเฟืองด้านในเขามีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเราลองจึ๊กแล้วมันหมุนไม่ถูกนะครับ ก็ให้ถอดแล้วก็เสียบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงสายเรียนรู้นะครับ สายเรียนรู้ก็ ถ้าสมมติว่า ถอดแล้วก็เสียบใหม่นะครับ เห็นนะครับ จะสมมติให้ดูนะครับ ก็ถอดปุ๊บหนึ่งแล้วก็หมุน ไปผิดด้านนะครับ เขาจะมีแต่เสียงนะครับ ด้านในนะ ก็ให้ถอดนะครับ ถอดออกแล้วก็เสียบใหม่ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้ทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ได้ทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็เร่งคันเร่งเลยนะครับ เร่งคันเร่งเลย ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครชอบนะครับ งานแบบนี้นะครับ บอกไม่กักนะครับ บอกหมดนะครับ แล้วแต่ว่า FC ท่านไหนสนใจแล้วก็จะสามารถใช้ความรู้นี้ไปเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองได้หรือเปล่านะครับ ช่องนี้ก็มีแต่ให้นะครับ แต่ไม่ได้ให้เงินนะครับ ให้ความรู้นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากอุดหนุน ฝากสนับสนุน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ อยากให้ FC นี่นะครับ ดูคลิปดีมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ